สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิตเอลินก็นจะส่วนทุกคนมเมฮเดลาบส่งเครื่องซูดล่วงะบางกินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคน ลาบส่องเครืองก็จะเป็นเมนูที่ขึ้นซื้อข้องล่วงผบางอีกตื่มเมนูหนึ่งเลยทุกคนที่สาวล่วงผบางพากันนิยมเฮ็ดกินในวันสําคัญหรือว่าเอาซกเอาลาบในบุญปีใหม่นาะทุกคนเนะาะหรือว่าญาติพี่น้องมายามทางไกลเข้าก็เฮ็ดลาบส่องเครืองในต้นทับพี่น้องใดเลยเนาะทุกคนวิธีเฮ็ดจะเป็นไปได้นั้นเขาก็ไปลงมือเฮ็ดพร้อมๆกันเลยขั้นตอนที่อิทุกคนก็ต้องเอานั่งไปแซ่เกลือ,อไว้ประมาณ15นาทีแล้วก็เอามาต้มต้มให้เป็นแบบว่านั่งพลอย กอบดีแล้วก็จิค่อยปรุงเนาะบัน,นี้เขาจะมีมาจีมักเครือห้อมแดงกระเทียมเลยเนาะส่วนปสมมะม่วงเอลิดเอลินทรจะเคี่ยนไวให้หน้าคิดเดอ้อเครื่องปสมก็จะมีมักเครือกระเทียมห้อมแดงซีนงวัวหรือซีนขวายเนาะแล้วก็มีเครื่องในที่เขาต้มสุกแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็มีผักบัวผงห้อมซาะแเนค้าสุดมักเผ็ดเนาะขั้นตอนอก,อก่อนอเขาจะมาบดมักเครือห้อมแดงกระเทียมให้ละเอียดดีก่อนเนาะทุกคนเนาะถ้าเป็นเมืองลาวก็จะใส่ขกต่ำเนาะ แล้วเขาก็จะใส่ซีนงัวลงไปเนาะอยู่พี่บุมีซีนขวยเด้ออยู่เมืองลาวก็จะใส่ซีนขวยเนาะบดซีนกับมักเครอกระเทียมหอมแดงให้เข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จิ้มมาปรุงเอารสซาาเนอะอาะใส่เกลือลงไปใส่เป็นหนัวใส่มักเผ็ดพงใส่น้ำปลาลงไปเลยเนาะทุกคนส่วนผสมมะมองเอลิตเอลินก็จะเคี่ยนไว้ให้น่าขีดเด้อผู้ใด,ม,ด,ด,ดมักรสซ่าแบบใดก็ใส่ตาม ใจเลยเนาะตามรสซาดขทองฮักทีทุกคนกินเลยทุกคนมักเผ็ดมักเค็มมักนัวสำหรักระไซไปเลยเนาะแล้วก็บดให้ละเอียดเข้ากันดีเลยให้เนื้อลาบของเห่ามันมีความเนียนแบบซีเลยเนาะได้แล้วแบบนี้เห่าก็จะมเสสัเทสไซ่สามเทสไซ่สามยังไงเลยทุกคนวันแบบนี้เห่าก็จีใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็มักเผ็ดสุดแล้วก็คาสุดลงไปเลยเนาะ ยูเมืองลาวก็จะต้มเป็นน้ำเพียเนาะยู่บุมีน้ำเพียอยู่พีบุมีน้ำเพียก็ใส่เป็นน้ำแกงเนาะทุกคนเนาะตามด้วยบีข้มเลยเนาะทุกคนม,คมักข้มน้อยข้มไล่ก็ใส่ไปเลยแล้วเราก็ใส่ซักคนแบบซี้เลยทุกคนคนไปจนเนื้อลาบของเห่ามันเนียยคุ้นพนะุนเลยเนาะทุกคนเนาะ แห่งคนแห่งเนี่ยนะเนื้อลาบข้องเห่าแล้วเขาก็จะใส่น้ำแกงลงไปอีกเติมเลยถ้าเป็นมือเหลาจะใส่เป็นน้ำเพียนะทุกคนเนาะคนได้โดนถ้าได้เนื้อลาบของเห่าแห่งเนีย่ยค่ะนะทุกคนเนาะแล้ววันนี้เขาก็จะซีมซีมรถซาดเนาะว่าต้องเติมอ,อีกบอสำหรับข้องมะมองเอลิทเอลินบนท่าตืมอยู่แล้วเนาะรสซาต์พอดีแล้วทุกคน บัดน,นี้เขาก็จิม,มาเอาเครื่องไนไส่เลยเนาะเครื่องไนมะมองเอลิทเอลินไซก็จะมีครูคนนาไส้ตันตับและนั่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวตตดตามใจเขาบักอยากไซยังเลยเนาะเครื่องไหนหัวแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยละบันนี้เขาก็จิ้ม,มาใส่ผักบัวผักหอมซาลาแหนลงไปเลยทุกคน คนเนื้อลาบและผักบัวผักหอมให้มันเข้ากันดีเลยเนาะทุกคนถ้ามันได้แบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วพร้อมเสิร์ฟเลยทุกคนเป็นอะไรลาบส้งเื่งสูตร,ร่วงผบางข้องมะมองเอดิตเอลินหน้าเซบบอหน้าเซบนาดเลยเนาะทุกคนกินในวันซ้ำคันกินเอาซุปเอาลาบเนาะเขาก็จะกินไปพร้อมๆกันเลย มานะทุกคนกินลาบนี่มามองเอลิณเอลินลาบทรงเขื่องซูตรลวงพะบานกินคู่กับข้าวเหนียวฮนอนเนานะอืทุกคนเข้าใจแบบว่าขวมหูสึกแบบว่าอืในวันปีใหม่บอทุกคนหรือว่าวันสำคัญครอบครัวเนาะก็จะมีลาบพากันเฮ็ดลาบกินอาซกอาลาบหรือว่าาติพี่น้องมายานด้ทางไก่เขาก็เฮ็ดลาบกินซูกันเนานะทุกคนนะเระเฮ็ดลาบตอนหับพี่น้องมาแต่ ยำมมาแต่ทางไกลเลยเนาะทุกคนเนาะกินคู่กับผักแกมเนาะกับมือนี้มามองเอลิทเอลินก็จะมีผักข้าวท้องมีมักแข้งมักเผ็ดขี้นู่ผักแผวเนาะทุกคนเนาะโอ้ยจังแมนขิดฮอดบานเดทุกคนมาเด้อมากินข้าวกินลาบะมะมองเอลิตเอลินแบบว่าทึกใจขนาดเลยเนาะทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินเมืองเด้อเฮ็ดง่ายๆเนาะเฮ็ดบริญยา บเข้าใจ่มได้ก็ส้ามาซุ่มมาท่ามามองเอลิทเอลินไดเด้อผู้ใดได้เข้ามาเบิ้งมาซุ่มได้เห็นลิปมามองเอลิทเอลินแล้วมักในการเหตุอาหารคงมามองเอลิทเอลินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวใจมามองเอลิทเอลินดเด้อทุกคนผู้ใดที่กดมาให้แล้วก็ข้อขอบใจนํำทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้มามองเอลิทเอลินเนาะ มามองเอลิทเอลินก็กินบัเสาเลยนะทุกคนเนาะแซบขนาดเลยทึกใจขนาดเลยทุกคนกับมักเพิ้นูเนาะทุกคนทึกใจขนาดเลยมามองเอลิทเอลินกอจิคอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอวาอาเบียงโต